สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี เลคอนโปรดักต์ Car Accessory ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ Max Air คิดถึงปั๊มลม คิดถึง Max Air ปั๊มลมคุณภาพสูง ราคาประหยัด พร้อมบริการที่คุณประทับใจ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟเพอร์เฟคดีไซน์ ดอท คอม
You sit there in your heartache, waiting on some beautiful boy to to save you from your.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดย Max Air คิดถึงปั๊มลม คิดถึง Max Air ปั๊มลมคุณภาพสูง ราคาประหยัด พร้อมบริการที่คุณประทับใจ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเลิฟเพอร์เฟคดีไซน์ ดอท คอม ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย แม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย เรากลับมาพูดคุยกับช่างหนิงกีตาร์อาร์ตกันต่อเลยครับ ช่างหนิงครับ
ครับ
พอคุณเรียนรู้วิทยายุทธเกี่ยวกับการซ่อมกีตาร์
ครับ
เรียกว่าอยู่กับพี่ชายกับคุณลุงชื่ออะไรนะ
ลุงจงครับ
ลุงจงกับพี่นิดเนี่ยนะ
ฮะ พี่นิดครับ
อยู่จนเรียกว่าเรียนรู้วิทยายุทธสบายจบหมดเป็นเทพแน่นอน
ฮะ
ก็ออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เปิดแล้วเป็นไงบ้าง พอเก่งขนาดนี้แบบลูกค้ามันต้องตึมแน่นอนเลย
ก็โอ้โห สองปีแรกก็ได้เดือนละตัวฮะ
เดือนละหนึ่งตัว
เดือนละตัวแต่ไม่ใช่ลูกค้าที่มาโดยตรงกับผมเป็นลูกค้าที่ทางพี่นิดทางช่างนิดให้มาบ้างทางลุงจงให้มาบ้าง
ครับ
ยังไม่มีใครรู้จักเรา
อืม
ซึ่งซึ่งสองปีแรกก็ เออ
แล้วทำไง
นั่ง
สองปีแรกนี่พูดถึงพูดถึงความความท้ออดทนของท้อถอยของหัวใจก่อนดีกว่า
ก็ อืม
ช่วงนั้นอ่ะสองปีนี่เรารู้สึกยังไง
รู้สึกว่าให้มันใช่ทางเราไหม
อ่า
มันใช่แนวเราไหมเราเดินมาเนี่ยมันมันถูกถูกทางเราไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าเรามีแค่ฝีมือแต่ว่าการลูกค้ามันเราไม่ใช่ทางเขาหรือว่าลูกค้าเมืองไทยมันไม่ต้อนรับเราจริงๆผมก็เลยนั่งคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันมันต้องหาวิธีเคยครับ
อืม อืม เคยคิดจะเลิกไหม ไม่อยากทำแล้วเว้ยอาชีพนี้
ใช่ฮะเคยครับ
ไม่ไม่ได้ดูแล้วมันไปไม่ไหวแน่เลยใช่ไหม
ใช่เคยเคยครับ
แต่อะไรล่ะทำให้คุณมีกำลังใจที่จะต่อสู้ จนถึงทุกวันนี้
ก็ครอบครัวครับก็ครอบครัวที่บ้านพ่อแม่
อืม อืม
พี่น้องทุกคน
อืม
เฮ้ยจะหยุดเหรอ
อืม
มาถึงขนาดนี้แล้วนะ
ครับ
ก็เริ่มที่จะคิดว่าเฮ้ย ทำยังไงที่จะให้ลูกค้ารู้จักเรา
อืม
พอดีก็มีเพื่อนที่ทำเกี่ยวกับ เน็ต
ครับ
ได้
ครับ
เราก็ให้เขาช่วยทำในทางหนึ่งแล้วก็ไปตามร้านต่างๆในเวิร์กในอะไรเนี่ยเราก็ไปบอกว่าเราเป็นใครอะไรยังไง
ครับ อืมอืม
ซึ่งไปครั้งแรกก็มีทั้งต้อนรับและไม่มีต้อนรับ
อืมใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเหมือนกับกีตาร์ลองภูมิก็มีคือกีตาร์แบบพังมาเลยทั้งตัว
อืม ครับครับ
แล้วให้เราทำกลับไปใหม่แล้วให้เขาดู เราก็ต้องทำจนจนจน happy ต้องโชว์ฝีมือให้เขาดูก็ทำกลับไป
ต้องโชว์ฝีมือให้เขาดู ครับ
ติไม่ได้
อืม
ก็โอเคแต่ก็มีบางบางบางครั้งที่เราท้อถึงขนาดแบบเงินก็ไม่มี
อืม อืม
ท้อแบบจะหยุด
อืม
เลยก็มีก็คือมันมีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่งที่ ทำเสร็จแล้ว แล้วเอาไปคืนลูกค้า
ครับ
เราก็คิดว่าเราจะได้เงินแล้วเนี่ยเราจะได้เงินแล้วนั่งแท็กซี่ไป
อืม
แต่กลายเป็นว่าลูกค้าไม่ได้ติ ลูกค้าติโอเคโทษทีลูกค้าติตรงที่ว่า ตรงนี้นะหนิงทำไมมันเป็นอย่างนี้ขอตรงนี้เก็บงานให้พี่อีกนิดนึงซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าจริงอย่างที่เขาบอก
ครับ
ผมก็กลับมาเงินก็ไม่มีมีค่าแท็กซี่เที่ยวไปเที่ยวเดียวกลับมามาขอเงินแม่จ่ายค่าแท็กซี่
อืม อ่าฮะ
นั่งมองกีตาร์ตัวนั้นอยู่ สี่ห้า วัน ว่าจะหยุดตัวเองหรือว่าจะทำต่อ
อืม
ผมก็เลยนั่งมองอยู่มานั่งคิด ถ้าหยุดแล้วจะทำอะไร
อืม
อ่าก็เลย ไปยืมเงินพี่ชายช่างนิดนี่แหละยืมเงินไปซื้อสีมาทำใหม่
ครับ ครับ ครับ
พอทำปุ๊บเอากลับไปส่งปุ๊บลูกค้าแบบ โอ้หนิงโอ้พี่รับได้เลย happy เลยหนิงดูเราก็รับตังค์
อืม
นึกว่าจบแค่นี้
ครับ
จะกลับบ้านเอ้ยหนิงหนิงเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอาเนี่ยมันมีกีตาร์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไปด้วย
อืม
ผมก็เท่ากับผมได้งานเพิ่ม
อ่า
จากตรงนั้น เราก็ต้องเพิ่มแล้วพี่คนนี้เขาก็เริ่มที่จะ ให้งานผมมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ซึ่งบางตัวเนี่ยณตอนนี้เนี่ย ผมไปขอคืนเมื่อคือคือขอมาซ่อมแก้คืนเพราะบางตัวมันมีแบบร่องรอยที่มันไม่เรียบร้อยสมัยเราทำแรกๆเราอยากจะไปเอาตัวเนี้ย
ครับ ครับ
เอามาซ่อมคืน
ครับ
ให้ใหม่กลับไปแกบอกไม่เอา
อืม อืม
แกบอกอยากให้มันอยู่อย่างนี้เห็นอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าอีกต่อไปเกิดมีชื่อเสียงเยอะๆเขาจะได้เอาไปแบบเหมือนแบบเนี่ยอันนี้มันทำตัวแรกๆอ่าเนี่ยฮะมันจะเป็นเรื่องของตรงนี้ไปเรื่องของเรา
อืม อืม ตัวแรกว่า อ่า ว่าจริงๆฟังช่างหนิงมานี่ผมว่าทุกอาชีพนะ
ครับ
ของการ ดำเนินชีวิตหรือดำรงชีวิตเนี่ย
ครับ
มันมีที่มาที่ไปตลอดอะ
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายนะครับท่านผู้ชมของการทำอาชีพอะไรสักอย่างวันนี้เราสำเร็จแล้วมันก็ดูเหมือนกับว่า มันสำเร็จอะแต่วันที่อยู่ในระหว่างเส้นทางที่ว่าจะทำต่อหรือจะเลิกหรือมันจะเอายังไงกับชีวิตดีอะถ้าวันนั้นคุณตัดสินใจไม่ไปยืมตังค์พี่ชายช่างนิด
ครับ ครับ ใช่ครับ
มาทำสี
ครับ
ชีวิตของการเป็นช่างซ่อมกีตาร์คุณก็จบ
ก็จบฮะ
ถูกต้องไหมฮะ
ก็คงตอนนั้นก็มีเรื่องคือ จะไปซื้อ อ่าสูตรทำโจ๊ก
อ่ะ
ไปแล้วแหละคุยเรียบร้อยแล้วแหละคุยแล้วคุยเรียบร้อยแล้ว
<laughs> จะไปเปิดร้านขายโจ๊กแล้วคือไม่เอาแล้วกีตาร์เนี่ย
จะเปิดร้านโจ๊ก ไม่เอาแล้วก็เลยนั่งคิดอยู่ว่ามันเหมาะกับเราอีกเหรอโจ๊กอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยให้ลุยหน่อยดีกว่า
ใช่
ลุยดูก็คือ
แต่สุดท้ายผมว่าคุณคิดถูกนะเห็นบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยในวงการกีตาร์ที่นักดนตรีหรือแม้แต่นักธุรกิจที่หลงไหลเรื่องราวของกีตาร์เนี่ยเป็นลูกค้าคุณมีมากมายเลยใช่ไหม
ครับผม
บางครั้งคุณเห็นคอนเสิร์ตที่อยู่บนเวทีเนี่ย
ฮะ
คุณก็นี่ไง
ใช่ฮะใช่
อันนี้ไงอันนี้ไง
อันนี้อันนี้ใช่ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมฮะ แต่ผมถามนิดนึงเลยเวลาเรากีตาร์ไปซ่อมเนี่ยนะ
ฮะ
อย่างเหมือนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาซ่อมนู่นซ่อมนี่เสร็จปุ๊บเขาต้องมีการเซ็นชื่อช่าง
อ๋อครับ
หรือติดเบอร์โทรศัพท์หรือเอาไว้อย่างเงี้ยมีของในวงการนี้เขาทำกันยังไงกับการซ่อมกีตาร์
ฮะ อ่าคือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมไม่มี
ครับ
ไม่มีลายเซ็นไม่มีติดวันที่ว่าซ่อมเมื่อไหร่อะไรยังไง
ไม่มี
อ่าแต่คนอื่นผมไม่ทราบ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นผมเข้าใจถึงคนที่มาซ่อมและผมเข้าใจถึงว่าถ้ามีการเปลี่ยนมือเกิดขึ้น
ครับ
ถ้ามันมีลายเซ็นว่าซ่อมมาแล้วกีตาร์ตัวนี้จะราคาแบบตกเลย
อืม
แล้วมันจะมีเรื่องบางทีคือคนซื้อไปก็เสียความรู้สึกว่าพอไปเจอไอ้ที่แบบว่ามีวันที่ซ่อมหรือมีลายเซ็นคนซ่อมมาแล้วเขาก็จะแบบ
เออ มันดูเหมือนพูดไม่ตรงอะนะ
ใช่ฮะ
บางคนบอกว่าอุ้ยตัวนี้ไม่เคยซ่อมเลยซิงซิงเลยแต่ปรากฏว่าซื้อไปแล้วเสียอารมณ์
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ฮะผมก็เลยกลายเป็นว่า รู้กันแค่สองคนกับ
อืม
คนมาซ่อมกับผมที่เหลือเป็นเรื่องของคนคนที่เอามาซ่อมจะคุยอะไรเป็นเรื่องของเขาแล้ว
อืม อืม อืม
อ่าแล้วผมก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปกีตาร์ลูกค้า เพราะว่านี่คือประเด็นหนึ่งที่ที่คือถ่ายไว้แล้วเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องอ่าไม่ดีสำหรับตัวผมเองย้อนหลังว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันไปอยู่กับคนนู้นแต่มันเคยซ่อมมาแล้วนี่อะไรใช่ไหม
อ๋อมันไม่นี่คือจรรยาบรรณของของคนซ่อมกีตาร์หรือสไตล์ของคุณ
เอ๊ะ เขาเรียกจรรยาบรรณเหรอ
เออจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับเอาเขาคุณก็คุณปิดปิดความลับให้เขาไงถูกต้องเปล่า
อ๋อใช่ใช่ถูกต้องนะถูกต้อง
เอาละครับท่านผู้ชมแต่พูดคุยมาสามช่วงนะคุณจะเห็นได้ว่าช่างหนิงเนี่ยในมือของเขาเนี่ยเขาจะถือกีตาร์อยู่ตัวหนึ่ง กีตาร์ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นกีตาร์สร้างถูกต้องไหม
กีตาร์สร้างครับ
กีตาร์สร้างเนี่ยผมถามนิดนึงเนี่ยอย่างตัวที่คุณถืออยู่เนี่ย ลูกค้ามาจ้างเนี่ยราคามันแพงกว่ากีตาร์ที่เราไปดูอยู่ตามห้างไหม
อ่าคือถ้าในเกรด ราคามันจะมีราคาของมันอยู่ของกีตาร์แต่ละตัวถามว่าแพงกว่าไหมมันต้องแพงกว่าหรือถูกกว่าในกีตาร์ระดับไหน
ครับ อ่า
อ่ามันมันคือแต่ว่า
อ๋อมีหลาย
มีหลายระดับมีหลายราคาฮะจะกีตาร์แพงๆก็มีเป็นแสนสองแสนสามแสนไปเรื่อยถูกๆก็มีสองพัน
มีหลายระดับ ครับผม อืม
สามพันแต่เนี้ยตัวเนี้ยมันกีตาร์สร้างเนี่ยมันจะบอกไม่ได้ว่าแพงหรือถูกกว่าตัวไหนรุ่นไหนแต่ว่า
อืม อยู่ที่ความพอใจ
ถูกต้องฮะมันเป็นเรื่องของลูกค้าต้องการ body ไม้อย่างนี้ คอขอเป็นอย่างนี้
อืม
หัวขอเป็นอย่างนี้ขอมีชื่อ
อืม
ลูกสาวมีนามสกุล
อืม
สีขอเป็นสีที่ฉันคิดขึ้นมาเองลายขอเป็นฉันคิดขึ้นมาเอง
อืม
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขอเป็นฉันอยากได้รุ่นไหนแรงๆ
อ่า
fret ขอเป็นแบบ หนาหน่อย
อ่า
อ่า inlay ขอเป็นลายที่ตัวลูกค้าต้องการอันนี้คือเขาเรียกกีตาร์สร้างซึ่งตอบโจทย์ลูกค้าได้แต่ราคาก็
อืม อืม ครับผม
สมน้ำสมเนื้อกับที่เขาต้องการเหมือนกัน
แต่ทุกวันนี้คุณไม่ค่อยได้รับงานประเภทนี้ละหรือรับอยู่
เอ่อไม่รับแล้วครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันคือมันมาเบียดกับลูกค้าที่
เอามาซ่อม
เอามาซ่อม
อ๋อ
หนึ่งตัวผมใช้เวลาสามเดือนแต่ลูกค้าอีกเป็นสิบถึงยี่สิบคนรอกีตาร์ที่
ที่เราต้องซ่อมอยู่
ที่ต้องซ่อมอีกสามเดือนเนี่ยผมก็เลยนั่งคิดอยู่ว่าเราให้
มันเสียงานประจำของเรา
ใช่ฮะเราให้ร้านที่ รับทำตรงนี้โดยตรงดีกว่าหรือไม่ก็แนะนำว่า
อื ม
ให้เอาซื้อกีตาร์ที่เกรดดีๆแล้วก็อาจจะมาเปลี่ยนโลโก้เป็นของคุณเองหรือเปลี่ยนสีให้ของคุณเองมันจะเร็วกว่าไม่เสียเวลาครับผม
ครับ อ่า อันนี้ทำได้ อันนี้ไม่เสียเวลามาก อืมเอาละครับแต่วันนี้เขาบอกว่าเข้ากีตาร์มาอยู่ในสตูดิโอเราเนี่ยตัวนี้นี่เป็นกีตาร์โปร่ง
กีตาร์โปร่งครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ราคาแพงไหมเอ่ย
ตัวนี้ก็ประมาณ สามสี่หมื่นนะฮะ
สามสี่หมื่น
ครับ
ตัวนี้นี่คือเป็นเขาเอามาซ่อมหรือว่ายังไงฮะ
อ่าตัวนี้เอามาซ่อมครับ
ลูกค้าเอามาซ่อม
ลูกค้ามาซ่อมฮะ
สามสี่หมื่นบาท
ตัวนี้เป็น solid ทั้งตัวคือ solid คือเป็นไม้แท้ทั้งตัว ไม่ใช่ไม้อัด
เป็นไม้แท้
ไม้แท้ทั้งตัว
แหมผมก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้ซะด้วย
<laughs> ไม่ใช่ลามิเนตฮะคือลามิเนตมันก็คือเป็นไม้อัดแล้วก็เอาลาย frame ลายไม้เนี่ยฮะ
อืม
ติดลงไป
ครับ
อ่า
อ๋อความหมายคือลายของไอ้ไม้เนี่ยมันเกิดมาจากตัวมันเอง
ฮะ ใช่ฮะ แต่ถ้าเป็นไม้แท้เนี่ยเสียงจะดีแบบ พอไม้ยิ่งแห้งยิ่งดีครับอ่า
กังวาน อืมนี่สี่หมื่นกว่าบาท
ประมาณ สามสี่หมื่นครับ
แล้วตัวที่อยู่ข้างๆนั่นนะครับ
ฮ่าแสนกว่าครับ
ฮะ
แสนกว่าครับ
แสนกว่าบาท
ครับ
โอ้โหกีตาร์ตัวนี้สวยมากเลยนะเป็นของใครครับกีตาร์ตัวนี้เนี่ย
ครับ อ่าเป็นนักดนตรีมีชื่อเสียงแล้วกันฮะ
ครับผม
อ่าคือ มีผมเคยถามเขาเขาเอามาซ่อม
ครับ
นะฮะตัวนี้คือได้ลุยสมรภูมิกับเขามาอย่างโชคโชนนะฮะ
<laughs> เรียกว่าถลอกมาเยอะ
เรียกว่าถูกต้องฮะแล้วมาซ่อมเนี่ยผมได้ถามเขาว่าขายไหมพี่
<laughs> อืม
เขาก็บอกเขาไม่ขาย
ครับ
แต่เขาอะซื้อตัวใหม่มาเล่นแต่ตัวนี้เขาเก็บไว้แต่เขาก็เล่นอยู่ฮะเล่นบางครั้งแล้วก็ผมถามว่ามีน้องอยากได้พี่ขายไหม
อืม ครับ อืม อืม
เขาก็บอกไม่ขาย
อืม
อ่าแล้วผมก็เลยถามไอ้น้องคนนั้นว่า ซื้อมาเพื่อ ไอ้น้องบอกเผื่อจะเล่นเก่งแบบพี่เขาผมบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่ากีตาร์มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเล่นเก่งแค่ไหนกับซื้อกีตาร์แพงๆ
<laughs> เออ
บางทีซื้อกีตาร์แพงมากก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเล่นเก่งเล่นดี
เออ
อ่ามันอยู่ที่คุณฝึกฝนบางคนผมเห็นนะอ่าลูกค้าผมเป็น
ครับ
นักดนตรีมีชื่อเสียงอะ
ครับ
เอากีตาร์แบบลูกค้าผมตัวถูกๆ สามสี่พันบาทมาเล่น โอ้โหทำไมเขาเล่นได้เพราะจังเลย ผมไม่เข้าใจจริงๆผมว่ามี
<laughs> ไอ้นั่นก็คือ Born to be เขาเกิดมาเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่
นั่นคือเขาชำนาญเป็นอย่างอย่างนะ
ฮะ นั่นแหละ
ใช่ไหมฮะก็เรียกว่าร้านของคุณเนี่ยมีครบหมดเลยแต่สุดท้ายผมก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่า
ครับ
ร้านของช่างหนิงเนี่ยกีตาร์อาร์ตเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นร้านซึ่ง มีพนักงานเวลาไปซ่อมหรืออะไรเนี่ยมีพนักงานต้อนรับ มีแผนกบัญชี มีแผนกติดต่อลูกค้าหรือทั้งหมดเนี่ยมีพนักงานทั้งหมดอยู่ในร้านนี่กี่คนครับผม
ครับ ครับ อ่ามีหลายคนนะมีผมคนเดียวเลยแหละ
<laughs>
ทำตั้งแต่พันโลงยันเก็บตังค์ส่งของรับของทุกอย่างฮะ
มีช่างหนิงคนเดียว
มีผมคนเดียวผมทำคนเดียวฮะ
ร้านหนิงกีตาร์อาร์ตนี่มีเขาอยู่คนเดียวนะ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมถ้าหากว่าจะไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าร้านนี้นี่รับรองว่าไม่มีอะไรที่จะเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณหงุดหงิดได้ เพราะว่าช่างหนิงดูแลเองทุกขั้นตอน
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
<laughs> ถูกต้องครับ
แต่ที่แปลกกว่านั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยช่วงหน้าว่า ถ้าคุณมีกีตาร์นะ คุณจะซ่อมกีตาร์ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าคุณจะไปร้านเขาแล้ว คุณจะซ่อมได้นะ ต้องผ่านคุณสมบัติที่ช่างหนิงเขา ตั้งกฎเอาไว้ด้วยว่าโอ้โหต้องมีอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะรับซ่อมนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันช่วงหน้าครับ